โอเคครับสวัสดีพี่กูเองนะครับผมในเกม The Battle Cat นั่นเองนะครับผมนะและวันนี้เราจะมาลุยริวไททันนั่นเองนะครับผมนะอย่างที่เราไปนะว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องหา unit ที่ป้องกัน wave เพื่อไปสู้กับริวไททันนะครับผมนะเพราะว่าตัวริวไททันเนี่ยมีโอกาส 90% ที่จะเกิด wave ระดับ 7 นะครับผมนะเรียกว่าเยอะมากนะครับ 90% ที่แทบจะออกตลอดเลยนะดังนั้นมุซาชิกับริวไลออนเนี่ยที่เราเก็บมาจะได้ใช้กับด่านนี้แน่นอนนะครับผมนะโอเคมาดู unit กันดีกว่านะครับผม โดยในการสู้เนี่ยจะมีเงื่อนไขว่าใช้ได้แค่ special และ rare เท่านั้นนะครับผมนะ และนี่เป็นตี้ที่ผมใช้ได้เองนะครับผมนะ ก็ 3 ตัวแรกเนี่ยจะเป็น combo นะครับผมเพิ่ม defense 1ขั้นนั่นเองนะครับตามนี้นะ
Okay.
ซึ่งฮิปฮอปเนี่ยใส่มาก็ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ ก็ตัว Dancer Cat กับ Gato Amigo เนี่ยก็ไม่ได้ใช้นะครับผมนะ หรืออาจจะได้กดบ้างก็เลเวล30นะครับ โอเค เราใช้จริงๆเนี่ยก็จะเป็น Awaken Bahamut เลเวล30นะครับ เรียกว่าจำเป็นมากๆนะ คือการจะเคลียร์เนี่ยแนะนำว่าต้องใช้นะครับ Heroic มุซาชิเลเวล30นะครับที่เพิ่งไปเก็บกันมา Tourist Cat เลเวล30อันเนี้ยไว้ knockback ได้นะครับผมนะเคอเรียเลเวล40นะครับริวไลออนเลเวล35นะครับจริงๆอ่ะน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ขอแค่เป็น True Form ก็โอเคแล้วไรซ์บอลเลเวล40แล้วก็ราเมงแคทเลเวล44นะครับผมนะ โอเคนะเอา snipe ติดตัวมาด้วยนะอันนี้สำคัญมากเลยนะบอกเลยว่านี่น่าเป็นหนึ่งในด่านไททัน Awaken ที่ยากที่สุดแล้วนะครับผมนะเพราะว่าเราไม่สามารถใส่ตัวกัน wave เข้ามาได้นะครับผมนะขณะที่เครสไททันหรือมานิกจาเมล่าเนี่ยคุณยังสามารถหยิบตัว Octopus Cat เนี่ยมาเพื่อกัน wave ได้แต่ด่านนี้ทำไม่ได้นะครับผมนะเรียกว่าคุณต้องภาวนากับ RNG อ่ะให้มันออกน้อยที่สุดเท่าเป็นไปได้นะครับผมนะ กับ unit เนี่ยต้องแข็งแกร่งมากจริงๆนะไม่งั้นเนี่ยแบบโอกาสที่เราจะฆ่ามันได้นี่คือยากมากนะครับผมนะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นไปได้นะที่จะสามารถชนะด่านนี้โดยที่ไม่มีมุซาชิได้นะครับผมนะแต่ว่า พวกทีมอะไรเงี้ยก็ต้องจัดเป็นคนละแบบนะครับผมนะก็จะยากกว่ามากๆเลยแหละเพราะว่าตัว damage อะไรมันจะยืนได้ไม่นานนะครับผมแล้วก็คุณจะต้องอัพลูกกระจอกอะไรให้มันเยอะกว่านี้ด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดว่าอยากจะสู้จริงๆนะแบบไม่ใช้นะครับผม ลองหาดูก็ได้นะแต่ว่าวิธีที่ผมหยิบมาเนี่ยการมีมุซาชิเนี่ยจะทำให้เล่นด่านนี้ง่ายขึ้นมากๆนะครับผมนะ
Okay.
ซึ่งดีหน่อยที่ริวไททันเนี่ยยังไม่ออกมาจนกว่าเราจะไปตีฐานนะครับผมนะเพราะนั้นก็ถ่วงเวลาแล้วก็ปั๊มเงินไปก่อนนะครับผมคุณก็ถ่วงเวลาจนคุณสามารถเอากระเป๋าตังค์ได้เต็ม8เลยนะครับผมนะทีนี้ก็สามารถดันเข้าไปได้แล้วนะครับผมโอเคก็เตรียมกดเตรียมอะไรให้พร้อมนะฮะโอเคมาเรียกมุซาชิมาเลยนะครับผม โอเคก็รอตีฐานไปมาแล้วฮะ โอเคนะครับริวไททันนะ บอกเลยว่า wave ริวไททันนี่น่ากลัวมากนะครับผม ดู wave มาดิ โอ้ my god ไปแล้วโอเคเราต้องถ่วงไว้นะครับผม จริงๆอ่ะคุณจะเรียกมุซาชิช้ากว่านี้ก็ได้นะรอให้มันเด้งก่อนก็ได้นะครับผม แต่บอกเลยว่ามุซาชิเนี่ยไม่รับผล wave นะครับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดโดนตีใกล้มากเนี่ยก็ยังโดนได้อยู่ดีนะซึ่งตัวเข้าปั้นเลเวล40เนี่ยสามารถแทงการโจมตีได้ครั้งหนึ่งนะครับผมนะแต่ว่าครั้งหนึ่งนั้นก็ถือว่าช่วยมากๆแล้วนะครับแล้วก็ตัวริวไลออนเนี่ยไม่รับผล wave นะเพราะนั้นเนี่ยก็สามารถมาเติมในฐานะมิชิลที่เร็วได้นะครับผมนะและอีกอย่างที่คุณต้องระวังนะก็คือตัวมูซาชิเนี่ยระยะตีไม่ไกลมากนะเมื่อกี้โดนตีแล้วโอ้โห ถึงจะไม่โดนผล wave นะแต่ว่าระยะตีของริวไททันเนี่ยแอบไกลระดับหนึ่งนะโอ้ยมูซาชิโดนตีโอเคนะครับรอกดจังหวะดีๆไปเลยทัวริสนะฮะซึ่งทัวริสเนี่ยไม่รับผลของ wave นะครับผม สามารถเดินไปแล้วก็ไปผลักตัวริวไททันให้ออกไปไกลๆได้นะครับผมนะ ไปโอเค ให้มันห่างออกไปนิดนึงนะครับผม โอเคได้อยู่นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะต้องกะจังหวะใช้ดีๆนะเพราะว่ามันสามารถตีตัวทัวริสได้อยู่นะครับตัวริวไททันอ่ะโอ้ไม่มุซาชิตาย โอเครอนะครับ กดมิชิวเข้าไปกดไปนะครับ ต้องรอจังหวะดีๆนะถ้าเกิดจะเรียกบามุดนะครับผมโอเคใจเย็นใจเย็นทวงไปนะครับค่อยๆดันไป ค่อยๆดันไปโอ้นี่ยากอันนี้ค่อนข้างยากเลยนะฮะคือมัน wave หนักมากอ่ะเราต้องกะจังหวะดีๆนะเพื่อให้บามุดเราได้ตีฟรีนะครับผมนะโอเค รอโอเคไป โอ้ย โดนตี wave ไปขัดโอ้โหไม่ทันนะถ้าคือเมื่อกี้ ตัวทัวริสมันขัดได้เดี๋ยวมันจะสวยมากนะก็คือ ผลักไปฟีดแล้วก็ให้บามุดเราตีฟรีจะทำแบบนี้ได้ประมาณทีสองทีนะครับผมนะ
Okay.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผม ก็ต้องรอกะจังหวะทัวริสดีๆนะ โอเคได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ เคลียร์ให้ได้นะครับเคลียร์ตัวกอริลล่าให้ได้นะแล้วก็ ค่อยๆดันไปนะครับ โอเค สวยมากฮะโอเคโอ้ ไปครับ โอ้ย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  โอ้โหคุณดู โอเคสวยเด้งหนึ่งครั้งแล้วนะ ได้อยู่ครับ ไปผลักไป โอ้โหไม่โดนนะครับ ทัวริสไม่โดน โอ้ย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 ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์โอ้ทัวริสตาย เอาละฮะยากแล้วฮะ บอกเลยคือถ้าไม่มี snipe นี่คือแบบมันดันมาเร็วกว่านี้อีกนะฮะ โอเคมุสชิ cooldown แล้วนะครับต้องรอเงินก่อนนะฮะมันจะยากตรงนี้แหละก็คือเราได้เงินน้อยนะครับผมนะเพราะเราต้องมาถ่วงต่อเวลาไม่งั้นคือแตกนะครับผมแต่อย่างน้อยด่านนี้มันยังใจดีนะครับผมนะบางครั้งเนี่ยจะมีฝูงกระรอกมานะครับซึ่งถ้ามีฝูงกระรอกมาเนี่ยให้เรายิงปืนไปเราจะได้เงินกลับมาเยอะมากพอนะที่จะเรียกตัวสำคัญสำคัญได้นะครับผมนะ อย่างน้อยว่าถือด่านใจดีนะครับผมนะโอเค ก็ต้องถ่วงไปก่อนนะโอเคมาแล้วยิงเอ้ยสวยครับได้เงินแล้วนะครับ มาเรียบร้อยครับได้เงินมาแล้ว โอเค ค่อยๆดันไปแบบนี้นะครับ ผลักไปจังหวะนี้บาวุธ โอ้โห สวยดันไปอย่างนี้นี่แหละครับนี่เป็น combo ที่เราได้ตีฟรีเยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ โอเค อีกทีนึง เอ้ย knockback สวยครับ2รอบแล้วโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมาก combo จะประมาณนี้นะครับผมนะ เรียกว่ามันก็ติดยากเหมือนกันนะเพราะว่า timing อะไรมันต้องเป๊ะพอสมควรนะครับผม โอเคได้ครับเราได้มุซาชิมาแล้ว อย่างน้อยก็พอต่อ damage อะไรได้เยอะอยู่นะครับมาแล้วผมก็ลอกเงินมาอีกแล้วนะครับ โอเค หวดเข้าให้โอเค เยี่ยมครับโอ้ มาแล้วเติมไปมีชิลเติมไปนะครับสำคัญมากนะ แล้วก็ tourist เนี่ยระวังด้วยนะผมนะอย่าไปปล่อยจังหวะเดียวกันกับที่ตัวมุซาชิตีนะไม่งั้นนี่คือแบบจบนะครับผมแทนที่จะได้ combo นะฮะ ได้ตัวมาเกียนตัวหนึ่งนี่จบเลยโอเค วิไม่โดนนั่นแหละ โอ้โหพลาดเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ โอเคนี่แหละความยากมันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับโอ้เดี๋ยว ตบไป โอเค ได้อยู่นะครับทวงไปเรื่อยๆนะ โอเคกระลอกมา โอ้โห โอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ดันไปดันไป โอเคอย่างน้อย tourist อะได้ตีแน่ๆนะครับทีนึงอะนะครับเพราะมันกัน damage ได้เยอะอยู่นะฮะ โอเค สวยมากนะครับ ดันไปดันไปโอเค โล่งเลยคือถ้าเกิดไม่มี tourist เนี่ยยากมากนะด่านนี้นะครับผม เรายังสามารถดันสามารถฟีดมันได้นิดๆหน่อยๆก็ถือว่าช่วยมากๆนะฮะ โอเค โอ้โหดูมัน wave แบบโคตรเมามันนะ ไป โอเคเงินมาครับ เรียบร้อยกอริลล่าเดี๋ยวต้องรอนะฮะอย่าเพิ่งรีบปล่อยไปนะฮะ ต้องเอาให้กอริลล่าตายก่อนเราถึงจะ combo บามุดกับ tourist ได้นะครับ อันนี้คุณต้องกะ timing ดีๆให้ tourist ออกมาได้ฟรีด้วยนะผมนะเพราะว่าตัว tourist เนี่ยมันตีเดี่ยวนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันไม่กัน wave ด้วยนะครับผมนะหมายความว่ามันอาจจะตายเพราะ wave ก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่กะจังหวะตัวดีๆนะโอเค โอ้ยยัง wave อยู่ไม่เป็นไรดันไป รอครับรอมันอีกทีนึง อีกทีนึง เอ้ยโอเค ได้ โอ้เมื่อกี้ sniper แม่งขัดการโจมตีของ tourist นะฮะโอ้ combo พังเลย โอเคนี่ผมพลาดแหละนะครับคือจะตีเนี่ยคุณต้องคอยปิด snipe ด้วยนะครับผมนะไม่งั้นอาจจะพลาดแบบผมได้นะฮะ โอเคครับไม่เป็นไรครับเรา reset กันใหม่นะฮะ รอตังค์นะครับตอนนี้ โอเคมุซาชิ มาเอ้า พลาดนะไม่เป็นไร รอเงินรอเงินนะครับยิงไป โอ้โหโอ้โหมาหนักหน่วงมาก Come on เร็ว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 ต้องให้กอริลลาตายครับ เร็ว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 ตอนนี้ต้องการ Meat Shield หนักมาก โอ้โหมันดันเข้ามาแล้ว โอเคสวยสวยสวยกอริลลาตายมาครับมุซาชิมาเลย โอเค ได้อยู่ อ้าว ทัวริสขัดอีกโอ้โห อันนี้พลาดอีกแล้วโอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับ ตีเอ้ยเด้งครับสวยมาก เยี่ยมมากเลยฮะ โอ้ย ไม่เป็นไรได้อยู่ครับมันใกล้ฐานนะเราก็เติมแมวเร็วเหมือนกันนี่ไง เอาเว้ยใกล้แล้วใกล้แล้วมันเด้งหลายครั้งมากแล้วทุกคน บอกเลยว่าแม่งยากมากนะครับอันนี้นะ ตี โอเคเคลียร์กอริลลาได้เดี๋ยวเราก็ได้ตังค์เองอะนะครับ ไปเติมไป หวด โอ้โหไปแล้ว โอเค ดันไปดันไป โอเคสวยครับ ได้แล้วทัวริสแทงการโจมตีของไททันได้หลายทีอยู่ อีกทีนึง โอเคสวยมากฮะ ไม่ ดันโอเค ได้อีกทีนึง โอเค อุ้ยได้น็อกไปอีกครั้งแล้วเหลืออีกครั้งเดียวครับน็อกไปอีกครั้งชนะเลย เอาละฮะ มาครับ กดไปเรื่อยๆนะมิดชิลเติมไปอย่าได้ขาดนะฮะ เรียกได้ว่าเอาเรื่องมากนะฮะริวไททันนะครับผม โอเคได้อยู่ได้อยู่ถ่วงไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคกันมากันไว้กันไว้กันเอาไว้ โอ้โหเวฟ ดุมากอะ เอาให้ได้เอาได้เอาลิงเอาลิงไป โอเคตัวตีเรายังไม่ cooldown นะฮะตอนนี้ โอ้เคอเรีย นี่ไง โอเคเคอเรียยังได้ตีสักทีสองทีก็โอเคฮะ ไปเติมเข้าไปครับโอเคเมื่อกี้ wave ไม่ออกโอ้โห1 ใน 10นะที่จะไม่ออก โอเคครับถ่วงไปเรื่อยๆนะโอเคตัวลิสดันไป โอเคค่อยๆดันกลับไปนะครับได้อยู่ได้อยู่เอาละเอาละ ใกล้แล้ว เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหมาเยอะมาเยอะไปโอเค ได้ครับยิงไว้ ยากมากเนี่ยเอาละ เฮ้ยบอกเลยนี่ตึงมากเลยเนี่ย จริง ตาย โอ้ยเดี๋ยวใจครับ เอาลิงให้ตายลิงให้ตายลิงให้ตายคราวนี้ผมบอกเลยบามูดทัวริสชนะแน่นอนนะครับ มา โอเคกันไว้กันไว้กันเอาไว้โอเคโมซาชิมา มาครับตบไป โอ้โหมันตายก่อนโอเคได้ ไปถ่วงไว้ถ่วงไว้ถ่วงไว้อย่าให้มุซาชิตายครับ ตี เอาละ โอเคใกล้ละใกล้ความจริงละใกล้ความจริงแล้วทุกคน มันเด้งอีกครั้งหนึ่งผมชนะเลยนะครับ โอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่เราเด้งดิ ตบ โอ้โหเมื่อกี้โดนว่าวะไม่รู้สไนขัดไหมนะโอเคทัวริสไป ผลักไป โอ้โหดันไปผลักไอตัวกอริลลาอีก ตายยังตายยังอีกนิดเดียว มันน่าจะใกล้ตายแล้วแหละ โอ้ยโอ้ย โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ได้ได้ต้องได้แล้ว โอ้ยโอ้ยเติมไปครับเติมไป มูซาชิ มูซาชิตาย แย่แล้วแย่แล้ว โอ้ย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  เดี๋ยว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 ใกล้แล้วใกล้แล้วบามุดจะมาแล้วฮะ บามุดเอาหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยถึงฐานแล้ว โอเคเอาดิล่อจังหวะนี้ดัน สวย โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดันอีกทีนี่ไงตี โอเค ตีโอ้ กอริลล่า เวฟไป โอเค อุ้ยมัด เรียบร้อยโอ้โหเกือบแล้ว ถ้าบ้ามุดตายก่อนนี่แพ้นะจริงมันใกล้มากอะ และเรียบร้อยชนะแล้วครับผมปลดล็อก Li'l Titan True Form โอเค EVO นะครับผมนะกลายเป็น Li'l Jamiera Cat นั่นเองนะซึ่งสามารถ knockback ได้ทุกสีเหมือนตัวจาไมล่าปกติเลยนะครับผมนะก็ดีอยู่นะคือเราได้ใช้มันในโอกาสพวกด่านสีมงกุฎอะไรเงี้ยได้บ้างนะครับผมนะหรือว่าด่านเงื่อนไขอะไรเงี้ยก็ได้ใช้อยู่นะครับผมนะโอเคก็เป็นว่าคลิปนี้จบลงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe DeathlordCrosdevil ด้วยเรียกว่าเหนื่อยมากนะครับผมนะลิ้นพันเลยเนี่ยโอเคส่วนนี้ไปแล้วครับผม